โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเออเกม Assassin ผมคือ Assassin แปด ครับ Assassin แปดอืม ปัก อยู่แล้ว หนึ่ง ก็ไปให้คะแนนได้นะครับอืม อืม ผมคือ Assassin Assassin